ครับดูเจ้าตัวป่วนกวนแม่ครับ แม่ต้องลุกขึ้นลุกลงนะครับ เจ้าตัวป่วนไม่ยอมเลยครับ เล่นกับแม่ ทำไมดื้อจังเราเนี่ยฮะ เจ้าตัวป่วน ครับ
ให้อาหารได้ครับ
ได้ครับได้
การว่าครับอุ้ย
<laughs>
เกรี้ยวกราดไหมเขาเกรี้ยวกราด
โอ้นั่ง
เนี่ยเขามีลูกตัวเล็กเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เอาตัวนี้กลับเอาตัวนี้กลับบ้าน
ให้อาหารได้ครับ
ได้ครับได้ มันแม่พาอยู่นั่นครับ
เกรี้ยวกราดอย่างนี้ ห่วงลูกเว้ยดูห่วงลูกดิ ลูกเขาชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้
ชื่อสงกรานต์ครับน้องสงกรานต์
การ เขาให้จับไหม
ก็ตัวเล็กยังให้จับหรอกครับเพราะว่าหมอเขายังครับ โอ้เขาเรียกชื่อเขา
การ
สงกรานต์ลูกสงกรานต์ อะไรเรียกสงกรานต์แล้วเลยเนาะ
สงกรานต์
รู้จักชื่อด้วยเพิ่งได้8 วันเนี่ยครับ
เดี๋ยวน้อง แป้งมีคนย้าย
ฮะ
แป้งบอลไป
ใช่ล่ะ ตะโกนเลย
อันละ800จ้ะ เหมือนรอบที่แล้วนะ ไหนให้ตัวไหนได้เนี่ยตัว ตัวกัด
ตัวแม่ก็ได้
มีจาก 300บ่มีบอกว่าไง
ฮะ
ราคาถูก300นี่มาให้นี่มา ไปก่อน
ครับเดี๋ยว
อ่ะพี่ติมให้เร็ว
FC มาเยี่ยม
จิ้มอ่ะ
นี่เขามีลูกชื่อน้องสงกรานต์นี่เห็นปะ
แม่มาลัยทองนะครับ
อ่ะเอ้ย
ไม่กลัว
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวนี่เดี๋ยวแม่จะให้ดู
ไม่กลัวไม่กลัว
เอาหล่น เอาหยิบได้หยิบได้ นะ
ตัวเล็กอ่ะ
อ่ะวางไว้ เอา ยาก อ่ะ หิวหิวหิวโอเคโอเคน้องกลัวน้องกลัวน้องกลัว คือไม่กล้าเข้าไปดูโชว์ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กินอยู่ หิวหิว หนูเห็นสงกรานต์ไหมเงาะ อ๋อ
แหมเขาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
สงกรานต์อยู่นี้
แหม
แหม กลัว
ตัว
กลัว ไม่กลัวหรอกเนาะ อุ้ยน้ำเนาะ มันเริ่มเลยเห็นไหม นู่นนู่นน้องสงกรานต์นู่นสงกรานต์ มามามา ห่างๆก็ได้ห่างๆก็ได้
โอ้ย
ใช้งานมาบอลปันไงนี่ขนาดแค่นี้นะเนี่ย
ยังครับ โอ้ตะโขบอกครับ
อันนี้ได้ใช้งานอยู่บ่
ครับใส่อยู่ครับใส่อยู่
มันมี
พอล้างมือล้างมือตรงไหน
ราคาถึกกว่านี้มีบ่
เนี่ย เอาหา
300มีบ่ <laughs> ผมมีเงินไหม
จะล้างมือก่อน
มีบ่ให้หลานจักอันนะอยากได้
ไหน
เอา
เอาน้ำไหนล้างมือน้ำไม่เขียวๆน่ะ
เลือกเอาอันหนึ่งครับ
อันหนึงบ่
เลยจากที่นี่เหรอคะ
ให้ผมเด้ออันหนึงเด้อ
นั่นเขา
ก็เป็น350เนาะ
มาหลายรอบแล้วไม่เคยได้
อยากได้ตะขอช้างนะครับ FC
อยากได้กลับไปสักอันนะ
อยากได้ตะขอช้าง
อันไหนอันนี้นะ
อันไหน อันไหนเป็นบาท
300
300คะแนนครับ ลดให้พิเศษเลยครับมาถึงที่ครับผม ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ ติดตามช่องพลายขวัญเมืองแม่มาลัยทองนะครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับ